ของสองสภานะครับ เพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญครับเชิญท่านพรชัยท่านเวลา10 นาทีครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพกระผมว่าที่ร้อยตรีพงษ์พันธ์สุนทรชัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายพรรคเพื่อไทยในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้ต้องขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสในการร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นไม่ใช่เพิ่งมีเฉพาะในการแก้ไขครั้งนี้ เรามีรัฐธรรมนูญมาแล้ว18ฉบับ รัฐธรรมนูญฉบับปี 50 นี้ก็มีการแก้ไขมาเช่นกัน รัฐบาลชุดที่แล้วก็มีการแก้ไข เพื่อที่จะให้ มีความคล่องตัว มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น รัฐธรรมนูญเปรียบเสมือนเข็มทิศ เปรียบเสมือนเครื่องมือในการชี้นำให้รัฐบาลในการเดินทางการบริหารประเทศถ้าเข็มทิศไม่ดีเข็มทิศเกเร รัฐบาลก็มีปัญหา การบริหารบ้านเมืองก็จะ ดำเนินการไปไม่ได้ วันนี้พวกเรา ดีใจที่มีโอกาสได้มาร่วมแสดงความคิดเห็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ มีการพูดคุยกันในหลายวงการว่า รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้มีข้อบกพร่องหลายประการ พวกเราเองในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในสมัยปี 2550 การลงประชามติ พี่น้องประชาชน10 กว่าล้าน บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหา ไม่ขอรับรองรัฐธรรมนูญฉบับปี 50 แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าใจว่า เมื่อลงประชามติไปแล้วก็จะมีการแก้ไขภายหลังประมาณ14 ล้านคน พวกเราในฐานะที่เป็นสมาชิกในระบอบประชาธิปไตยก็ยอมรับกติกา ก็อยู่ในกรอบกติกาของการใช้รัฐธรรมนูญปี 50 ด้วยความฝืนใจ ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ผมขออนุญาตที่จะต้องนำเรียนท่านประธานว่า รัฐธรรมนูญที่มีข้อบกพร่อง และจำเป็นต้องมีการแก้ไขเนี่ยมีประเด็นอะไรบ้าง ที่มีความจำเป็น หลักๆเลยก็คือในเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่มีความชอบธรรม จริงๆแล้วต้องมีการแก้ไขทั้งฉบับ แต่อย่างไรก็ตาม มันเป็นเรื่องที่ทุกฝ่าย มองต่างมุม ว่าการแก้ไขทั้งฉบับนั้นเป็นไปด้วยความลำบาก ก็ย้อนกลับมาแก้ไขเป็นบางมาตราที่มีความสำคัญก่อน ประเด็นแรกที่ผมอยากจะกราบเรียนก็คือเรื่อง รัฐธรรมนูญฉบับนี้ขัดต่อหลักนิติธรรม ขัดยังไงท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เปิดโอกาสให้ศาลรัฐธรรมนูญได้สั่งยุบ พรรคการเมือง อย่างง่ายๆ แม้มีคนบางคนที่เป็นคณะกรรมการบริหารพรรค ซึ่งเชื่อได้ว่ากระทำผิด ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ใบแดงเมื่อกรรมการบริหารพรรค ได้ใบแดงถูกตัดสิทธิ์ก็ส่งผลต่อการยุบพรรคการเมือง ไอ้คนที่ไม่รู้ ไม่เห็นด้วยไม่รู้อีโนอีเน เป็นกรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์5 ปีพรรคการเมืองถูกยุบ ท่านประธานครับส่งผลอะไรมากมาย พรรคการเมืองเป็นสถาบัน เป็นของพี่น้องประชาชนสมาชิกพรรคทุกคน คณะกรรมการบริหารพรรคบางคน เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ ขาดโอกาสในการที่จะบริหารบ้านเมือง เราเสียดายโอกาสเหล่านั้น ที่บุคคลที่มีความรู้ความสามารถต้องถูกพักหยุดยุติ บทบาททางการเมืองไปถึง5 ปี ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเทียบเคียงกันกับเพื่ออธิบายให้ความชัดเจนได้ง่ายขึ้น เปรียบเสมือนกับ วัด ประกอบไปด้วย เจ้าอาวาสและก็พระและก็สามเณร ปรากฏว่ามีพระรูปหนึ่งไปกระทำผิดวินัย ต้องถูกตัดต้องถูก ปาราชิก ให้สึก แล้วก็จับสึกเจ้าอาวาสยุบวัด มันยุติธรรมหรือเปล่าครับท่าน เทียบเคียงกับโรงเรียนก็ได้โรงเรียนเนี่ยมีครูบางคนเนี่ยที่เป็นฝ่ายบริหารไปทำผิดต้องยุบโรงเรียน ต้องตัดสิทธิ์ ผู้บริหารโรงเรียนทุกคนแล้วนักเรียนเขาอยู่ที่ไหน สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วนท่านประธานที่เคารพครับประเด็นต่อมา ในเรื่องของมาตรา 111 และมาตรา 113 ที่เกี่ยวข้องกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภา ผมกราบเรียนอย่างนี้ว่า ตามรัฐธรรมนูญ มาตราที่ 122 บอกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย คำว่าผู้แทนของปวงชนชาวไทยท่านประธานที่เคารพครับที่มานั่นต้องมาจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปี 2540 มีการเลือกตั้ง ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วม ในการแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการเลือก ผมไม่ได้รังเกียจ วุฒิสมาชิกที่มาจากการสรรหา เพราะบางท่านมีความรู้ความสามารถ ไม่มีข้อขัดแย้ง แต่ที่มาของ วุฒิสมาชิกระบุไว้ชัดเจนว่าต้องเป็น ตัวแทนของปวงชน เพราะฉะนั้น ผมมองว่าในเรื่องของการ แก้ไขรัฐธรรมนูญจากการสรรหา วุฒิสมาชิก บางส่วนเนี่ย จำเป็นต้องมีการเลือกตั้ง ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานถึงวิธีการเลือกตั้งนิดหนึ่งว่า ในส่วนของการที่จะเป็นตัวแทนตามสิทธิของ ประชาชนแล้วเนี่ย ประชาชนย่อมมีสิทธิเท่าเทียมกันในการแสดงความคิดเห็นและการใช้สิทธิ ผมฝากไปยังคณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะพิจารณาในเรื่องนี้ว่า เราไม่ได้พูดถึงวิธีการในการเลือกตั้งและไม่ได้ระบุชัดเจนในรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขนี้ เดิมทีเดียว รัฐธรรมนูญฉบับปี 40 มีการเลือกตั้งวุฒิสมาชิก ได้เพียง1คน โดยอาศัยจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง ทั้งที่บางจังหวัดมี ผู้ที่จะ มีตำแหน่งจำนวนวุฒิสมาชิกมากกว่า1คน2คน3คน5คน10คน ท่านประธานที่เคารพครับ ประเด็นที่ผมกราบเรียนนี้หมายถึงว่า ประชาชน1คนนี่ เลือกวุฒิสมาชิกได้1คนตาม รัฐธรรมนูญเดิม 2540 ที่ผมจะกราบเรียนก็คือว่า อบต.บ้านละ2คนเขาเลือกได้2คน ตามกฎหมายท้องถิ่น เทศบาล2คน3คน เทศบาล ตำบล6คนเลือกได้ยกทีทั้ง6คน ไม่เรียงเบอร์เลือกใครก็ได้6คน รัฐธรรมนูญปี 40 สมัยเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รวมเขต3คนก็สามารถเลือกได้ทั้ง3คน ผมอยากจะกราบเรียนไปยังคณะกรรมาธิการ วิสามัญว่าในการพิจารณาเลือกตั้งวุฒิสมาชิกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้น อย่าได้กีดกันประชาชน ให้เขาเลือกได้ ตามจำนวนที่มีในจังหวัดนั้นๆต้องระบุในกฎหมายต้องระบุในรัฐธรรมนูญ เพราะจะเป็นความสง่างาม ของวุฒิสมาชิก เพราะถ้าคะแนนต่างกันมากๆอย่างในกรุงเทพมหานคร บางคนได้เป็นเรือน ล้าน บางคนได้เรือนพัน ความสง่างามมันไม่เกิด ความน้อยเนื้อต่ำใจมันมี เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากไปยัง คณะกรรมาธิการวิสามัญว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องหยิบยกมาพิจารณา สุดท้ายท่านประธานที่เคารพครับเรามีเรื่องที่จะต้องแก้ไขกันในรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 นี้มากมายเหลือเกินแต่เวลาเราจำกัด ผมเองต้องกราบเรียนท่านประธานว่า เราให้การสนับสนุนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่างเต็มที่รวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับที่ยังค้างคาอยู่ในขั้น วาระที่ 3ต้องขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสขอบคุณมากครับ
ครับท่านรสนาโตสิตระกูลครับท่านมีเวลา8 นาทีนะครับ